ฝ่ายแดงก็คือมณีแดงนะครับไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงิน เพชรอลังการนะครับคุ้งโรงน้ำแข็งครับ
ดูประวัติเลยครับคู่นี้120 ปอนด์นะป่าคุ้งลงน้ำแข็งให้การสนับสนุน
นะครับนี่เป็นคู่รองครับแล้วก็เป็นนักชกที่เอา
แอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายครับพร้อมด้วยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
เข้มข้นเหลือเกินนะครับคู่รองของเราครับคู่ที่3นะครับมวยมันสนั่นเมืองมหาเน้นช่วงล่างครับมณีแดงกับเพชรอลังการครับยี่ห้อดีสีเสื้อสวยทั้งคู่เลยครับมณีแดงก็ใช้สีเสื้อไฟเตอร์มวยไทยนะครับของในหัวมิตรนครครับส่วนเพชรอลังการก็ป่าคุ้งโรงน้ำแข็งแหมนัดนี้นี่ตีตัวให้จ่าอุ้มนี่เดินทางมาจากสารคามมาสอนอยู่ที่มุมเลยครับ
แม่นี่เรื่องของชัยไม่ต้องห่วงบักคุติดไป ยังไม่โดนหลบได้หลบ
028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย และในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็น น้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะ สั่งซื้อโทร 02 016 0000 ว่าที่ไลน์แอดทีวี999 ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก3คู่3ครับมุมแดงมณีแดงมณีแดงคีบมาคีบจังหวะจับจังหวะกดแขนตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้จ่าสิบเอกดอนชัยทาทีก็งัดออกมามาดวลกันกลางเวทีครับ
เอาลุ้นเลยนะครับ ไฟแดงมณีแดงเชิงดีเอาถีบไว้ก่อนเพชรสอง เพชรอลังการนะครับเอาขยับติดไปอีก ติดไป เอาขวาสวยของมณีแดงเพชรอลังการต่อยขวาลำตัวแหมต่อยอันตรายอันตรายต่อยลำตัวนี่อาจจะโดนเสียบได้เอามณีแดงล็อกบนไว้หนีบหนีบหนีบเอาตีไปเพชรอลังการ เอาตีมา ล็อกไว้โอ้โหนี่แหละมันดูดีดูดีจริงๆเลยนะครับ True4U นะครับมวยมันสนั่นเมืองชอบแบบไหนอย่างไรแจ้งมาในสายเพชรดีบ็อกซิ่งโมชั่นจำกัดเลยทีเดียวเสียโบ๊ทและเดชจัดให้เอาสายไปสวยนะครับมณีแดง แม่เพชรอลังการ เอา
มานี่ครับทะเลาะไม่เลิกเพชรอลังการโอ้โหดูมาแต่เดี๋ยวดูครับมามันนีแดง การดอนชัยมาบอก
ขวาลำตัวขวาล่างไปขวาลำตัวมณีแดงเพชรอลังการบุกอีก ติดไปเอาหมัดมาปลายยกแล้วนะครับอีกนิดนึงซัดไปดินี่มวยไทยมันต้องอย่างนี้อย่าเต้นเยอะนี่นิ้วหุ่นน่ารักน่าลุ้นเอาติดอีกน้ำเงินเพชรอลังการนะครับ มณีแดงถีบยันไว้ฮุกซ้ายตัดลำตัวเอาต่อยซ้ายที่หน้าเตะขวาตัดลำตัว นี่แหละครับกระชากล้มไปแล้วเอาปลายยกหมดยกที่3โอ้โห เดี๋ยวมาต่อ
ไพที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินครับสั่งซื้อโทร 02 016 0000 ว่าที่ไลน์@TV 999นะครับขอบคุณคูโบต้านวัตกรรมเพื่อนวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตนะครับและกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
คู่นี้เชื่อว่ายกนี้จะเป็นยกที่เน้นหนักกันใกล้ๆเลยครับหมัดไปครับซ้ายหน้าดีดมาเพชรอลังการมณีแดงก็นี่ครับมีศอกสั้นเหมือนกันครับใครหลับใครหล่นครับวันนี้ใครจะรักษาฟอร์มสดได้ต่อเนื่องล้วงท้องเพชรอลังการขวางเลื้อยเลื้อยเลื้อยขึ้นมาครับ
โอ้โห ต้องยัดอย่างนี้เพชรอลังการนะครับตีไป มณีแดงโอ้โหซ้ายตัดลำตัวเพชรอลังการมณีแดงเตะขวาไปจับขามณีแดงเข้าแล้วฮุกซ้ายตัดลำตัวเพชรอลังการซ้ายไปขวามามณีแดงเอามันต้องอย่างนั้นนี่เลยครับมวยมันสนั่นเมืองมันต้องฟันกันอย่างนี้ เอาวัดใจแล้วแตกไม่แตก แตกเห็นมา500แต่สิทธิ์ไม่ต้องเอาฮุกซ้ายตัดลำตัว มณีแดงเพชรอลังการมามณีแดงแดงนะเพชรอลังการแทงมามณีแดงเตะขวาต่อยมาเพชรอลังการ เพชรอลังการเล่นลำตัวเล่นลำหูถังล้วนๆเลยเพชรอลังการแม่กระอืดฮุกซ้ายตัดไป ฟันมาอีกทีนึงมณีแดงโอ้โหเจ้าประคุณลุนช่องเอ้ยมันอย่างนี้
โอ้โหดูครับมา เรียกว่าอย่างที่บอกไว้ครับผู้สนับสนุนนี่มาไฟแดงไฟเตอร์มวยไทยในหัวมิตรนครนายกเปรมหนูมากน้ำเงินนี่ปากคุ้งลงน้ำแข็งโอ้โหดูมาอาชีพเพียงสองฝ่ายดูครับเพชรอลังการมณีแดงมาติดมุมไปนิดหนึ่งครับกรรมการดึงแกะแยกก่อน
โอ้โหสุดมันเลยครับยก4ผ่านไปนาทีกว่าๆเกือบ2นาทีครับนี่ครับยืนซดกันใกล้ๆด้วยครับ มณีแดงสีแดงสีน้ำเงินเพชรอลังการครับซ้ายขวาคืนมาครับของฟรีไม่มีประลองกำลังตั้งแขนสู้มีศอกมีหมัดคืนมาอ้าวตั้งซ้ายดีดมาครับเพชรอลังการยัดเข่าคืนไปครับมาเจียดมาบวกกันเลยครับ
โอ้โหโกรธกันมาแรมปีหรือยังไงเนี่ยเอามณีแดงเพชรอลังการเพชรอลังการมา มณีแดงเอาฟันไป โดนตัดลมนะครับมณีแดงเอามาเลยมาเลยมันต้องอย่างนั้นลุยเลยนะครับมณีแดงขวาไปเพชรอลังการฮุกซ้ายมา ต่อยหน้ามาอีกทีหนึ่งแม่แกมีศอกเอาฟันไปไม่ได้เอาเพชรอลังการเอามณีแดงเตะขวา ซัดไปลำตัวเอาไล่แล้วเล่นลำตัวเหมือนเดิมเอาเพชรอลังการตั้งรับซ้ายมาสวยมณีแดงฟันไม่ถึงแม่ชักจะหลวมนะครับมณีแดงปลายยกชักจะหลวม เพชรอลังการแกตั้งแล้วโต้โอ้โหน่ารักน่าลุ้นนี่แหละครับทวีมวยมันสนั่นเมืองเอาเสียโบ๊ทณัฐเดชเอาขยับอีกมณีแดงขวาติด เพชรอลังการเอาซ้ายโอ้โหซ้ายเต็มลำเลยซ้ายแหมเฉียวคางไปนิดเดียวไหนเอาหมดยกที่4นะครับโอ้โห เดี๋ยวมาต่อ
ไปเรียนมวยไปฝึกมวยไทยครับเรียนเชิญนะครับที่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับที่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ครับกิจกรรมดีๆนะครับต้องขอบพระคุณท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทครับท่านนายกสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มครับ
แพ้ชนะก็อยู่ที่ยกนี้แหละครับ3นาทีสุดท้ายครับจะเป็นเกมของมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยหรือเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งครับ4ยกนี้ทิ้งไว้ด้านหลังดูยกนี้เอาหักหักหักมาเททิ้งลงไปครับ
โอ้โหยังไม่แน่อะไรก็เกิดได้นะครับฝ่ายแดงมณีแดงก็เหมือนเพชรอลังการมา เพชรอลังการระหว่างขึ้นยก5นี่ดมอย่าดมอย่าดมมวยไทยไปดมไปตีไป มันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น โอ้โห จัดแบบนี้นะครับนี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เบียดไปเบียดมากวักไปกวักมากวักมากวักไปตลอดฝ่ายแดงมณีแดงนะครับน้ำเงินเพชรอลังการเอ้าไม่รู้ว่าอย่าหกล้มนะอย่าหกล้มนะ เอ้ามณีแดงแดงเพชรอลังการติดติดติดเอาซ้ายติดขวาติดอีกมณีแดงขวางหน้าเอ้าขวาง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  ยังทำไม่ได้ขวางทำไม่ได้กรรมการต้องแยก
โอ้โหดูครับ
แล้วอึดอึดอึดใบสุดท้ายใบสุดท้ายไปไหนน้ำเงิน มาที่เพชรอลังการนะครับคุ้งโรงน้ำแข็งเป็นฝ่ายชนะมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยไปโอ้โห เฉียดฉิวมากๆเลยนะครับมากโหเท่เลยต่อยกันมันจริงๆมวยมันสนั่นเมืองนะครับนี่แหละเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชในเรื่องคู่มวยพักเดี๋ยวพัก
นี่ครับ